สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม ทักทายกันเช้าวันอังคารครับ วันทำงานอีกวันหนึ่ง ก่อนไปทำงานก็ทำคลิปสักหน่อยครับ ขอส่งความสุขความปรารถนาดีไปถึงกัลยาณมิตร ศรัทธาสายบุญทุกท่านทุกคนครับ ที่มีความเคารพศรัทธาในปฏิปทาในพุทธบารมี ธรรมบารมีนะปัญญาบารมี แล้วก็อภิญญาต่างๆของหลวงปู่หลวงพ่อนะหลวงปู่ทิมอิสริโก เหนือเศียรเกล้านะครับ ขอให้พลังศรัทธานี้จงส่งผลถึงท่านนะครับนะ ให้หลวงปู่ท่านได้รับรู้ ช่วยอำนวยอวยพร แล้วก็ช่วยค้ำช่วยหนุนช่วยชูอะไรที่มันยากก็ให้มันง่าย มันง่ายอยู่แล้วก็ขอให้มันง่ายยิ่งขึ้นไป ใครที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ร่ำรวยไปอีก ใครที่ยังขัดสนอยู่ก็ให้เบาบางลงไปให้สะดวกสบายด้วยบารมีของหลวงปู่ก็แล้วกันนะครับ ก็มีความเชื่อมั่นอย่างนั้นนะผมมีความเชื่อมั่นมาโดยตลอดนะครับผม เอาละวันนี้ก็เคยทำรายละเอียดในเรื่องของพระขุนแผนผงพายกุมาร15เนี่ย เรื่องของพิมพ์นิยมพิมพ์อะไรผมทำอยู่นะครับ ลงคลิปไว้อยู่ เป็นเวลานานอยู่เหมือนกัน น่าจะปีที่แล้วมั้งหรือจำผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่ลงอยู่นะครับ พิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C ดูยังไงอะไรยังไงนั้น ซึ่งก็จะพยายามหลีกเลี่ยงครับ หลีกเลี่ยงไม่เอ่ยอ้างถึงตรงนั้น เพราะว่าพระหลวงปู่เนี่ยเขามีหลายวาระไงครับผมมันมีหลายวาระ ก็เลยไม่อยากให้เป็นว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ให้เข้าใจอย่างนี้ว่าเขามีสร้างครับเขามีสร้างทางวัดมีสร้างหลวงปู่หลวงพ่อท่านมีสร้างศรัทธาศิษย์เขาก็มีสร้างถวายนะครับ ตอนนี้ยังมีคนเข้าใจอะไรต่างๆ ไม่เหมือนกันอยู่นะ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละ แต่ขออนุญาตว่าวันนี้คลิปนี้ก็เอามาเสวนากันอีกสักหน่อยว่าในพระแต่ละพิมพ์เนี่ยเราจะเอาพิมพ์นี้นะไปเทียบกับอีกพิมพ์หนึ่งไม่ได้นะครับ มันคนละพิมพ์ อย่างกลุ่มเขาเล่นอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นนิยมนะครับผมนะมันเป็นพิมพ์นิยมเป็นบล็อกทองเหลืองแต่งครับ นี่นะองค์นี้เป็นบล็อกทองเหลืองแต่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงทองเหลืองแต่ง เมื่ออีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะเป็นทองเป็นบล็อกโน่นอะเคยเป็นบล็อก B เลยอย่างเงี้ยบล็อก C เลยอย่างเงี้ยแล้วหลุดจาก C มันก็มีนะครับให้เข้าใจอย่างนี้นะท่านจะเอาบล็อกต่างๆแล้วไปเทียบกัน มันไม่ได้นะครับเขาก็ตีเก๊โดยเฉพาะสาย11 7เนี่ยเขาตีเก๊ ซึ่งมันเก๊ไม่ได้นะครับ มันเก๊ไม่ได้เพราะดูเนื้อดูทรงดูผิวดูอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นของหลวงปู่ท่าน เพราะฉะนั้นจึงไม่อยากกำหนดให้เป็น A เป็น B เป็น C นะครับ ให้เป็นวาระการสร้างเป็นรุ่นเป็น ครั้งๆไปก็แล้วกันนะครับ ส่วนการนิยมไม่นิยมอะไรก็สุดแท้แต่ละท่านนะครับ พอใจชอบแบบไหนก็ว่ากันไปครับ นะเพราะบางทีพระนะก็ให้กันเฉยๆก็มีนะครับด้วยความเคารพศรัทธา นะบางทีมันก็ราคาสูงๆแบบนั้นมันก็มีครับนะ คันว่าจะเอาพระกลุ่มหนึ่งไปเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมันก็คนละพิมพ์คนละอย่างอยู่แล้วนะครับ แบบนั้นไม่ดีนะครับแบบนั้นไม่ใช่นะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ อย่างวันนี้ผมจะเอา ตัวนิยมเนี่ยที่เป็นคำว่านิยมมาให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะไม่เยอะไม่ครบทุกพิมพ์นะ แต่เอาขอเอายกเอาเนื้อแดงๆตัวนี้แหละนะครับ ข้อดีนะครับในการศึกษาพระ นะ ข้อดีในการที่เข้าใจพระนะ ข้อดีที่เราเข้าใจแล้วก็ดู พิมพ์ต่างๆได้เนี่ยมันดีอย่างเวลาเราไปเจอพระที่ไหนก็ตามนะครับ นั่นแหละครับมันก็จะได้เปรียบ มันก็จะ ดีอะหมายถึงว่าเราไปเจอบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็ ซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่าพิมพ์ไหนหรอกครับคนที่ มีอาชีพอย่างนั้นเขาก็หาเช้ากินค่ำหรือว่าเก็บได้มาเขาไม่ได้นั่นมาไม่ได้สนใจว่าจะต้องมาเก็บมาคัดอะไรเงี้ยไม่ใช่เซียนใหญ่อะเนาะ ต้องเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราไปเจอก็เรียกว่าฟลุกก็ว่าได้เนาะ ก็ไปเจอพระ ที่เป็นพิมพ์หลักของ พิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมที่เขาว่าราคามันก็ว่าไปอย่างนี้ก็ถือว่าดีอ่ะมันดีนะโชคดีไปอะไรอย่างนี้ นะสำหรับท่านที่ยัง เอา ABC นิยมไม่นิยมมาเป็นเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีข้อดีอย่างนั้นนะครับหรือเราก็จะได้พระแท้อะไรเป็นต้นเนาะ เช้านี้ก็เสวนาเรื่องนี้สักหน่อย วันนี้ผมจะเอาพระสององค์นี้มาให้ดูกัน เขามีความ มาคนละที่ละทางละทิศนะครับ มาคนละทิศนะครับมาคนละทิศคนละปีคนละ ที่ละทางแต่เขาเรียกหากันนะครับ นะเขาเรียกหากันผมก็อัศจรรย์อยู่นะครับ นี่พระสององค์นี้นะพระสององค์นี้ เนื้อปูนกินหมากนะครับเนื้อปูนกินหมากบอลตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับนี่นะ บอลตัวเดียวกัน แล้วก็เขา เป็น เท่าที่ผมดูองค์นี้ <coughs> องค์นี้นะ เป็นตะกรุดเดียวกันด้วยสินี่ตะกรุดมหาปราบด้วย นะ องค์นี้ผมส่องดูเป็นทองเหลืองแต่งครับไม่ใช่บล็อกเหล็กนะครับนี่เป็นทองเหลืองแต่งดูนี่องค์นี้ก่อน องค์นี้ก็ทองเหลืองแต่งเหมือนกันครับ นะไม่ใช่โมลีกลม ไม่ใช่โมลีกลมนี่ครับทองเหลืองแต่ง เอาละเอาละ <coughs> เอาดูยังไงเนาะนิยมไม่นิยม เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย ผมก็เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยบารมีหลวงปู่เริ่มเยอะเริ่มแรงเริ่มมาไม่ตกนะครับ คำว่าไม่ตกมันก็ถึงแผ่กระจายมาถึงกลุ่มที่เมื่อก่อนไม่กล้าหยิบไม่กล้าจับตอนนี้หยิบจับได้แล้วทีนี้หยิบจับได้แล้วถ้าจะไปติดยึดนิยมพวกนั้นเนี่ยเสร็จเลยนะครับ ก็มี FC มีอะไรทักกันมาอยู่เหมือนกันนะครับว่าพระ แท้ไม่แท้อะไรอย่างเงี้ยครับต้องปรับใหม่นะครับเข้าใจใหม่นะเพราะมันคนละวาระการสร้างนะครับ จะเอาพิมพ์ หลุดไปถึงซีโน่นนะหลุดไปถึงโน่นแล้วพระของวัดหลวงปู่เขามีตั้งหลายบล็อกหลายพิมพ์แล้วเอาไปเทียบกับบล็อกที่เขาว่าเล่นนิยมกันพวกนิยมเขาก็ตีเก้นะครับพวกนั้นเขาเล่น เป็นพาณิชย์อยู่แล้วนะครับอย่าเอาไปเทียบอย่างนั้นนะครับ มัน จะเราทำให้เราหลงทางนะครับนะ ต้องดูเนื้อดูอะไรประกอบนะผมก็เลยถือโอกาสเอามาอีกสักครั้ง นะเอามาอีกสักครั้ง เอาจะเริ่มจาก จุดเลยดีกว่าเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ไม่ว่าจะ N A B C เขาจะดูตรงนี้ก่อนนะครับผมเขาจะดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมเอาไฟขึ้น จะจ้าเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เป็นเบื้องต้นเด้อทบทวนกันอีก จ้าเกินไปไหมเอ่ย เขาจะดูโพตรงนี้ครับผม โพตรงนี้นะครับ เขาจะมีติ่งอยู่หน่อย นี่ครับเขาจะมีติ่งอยู่นะครับ ถ้าตัวนี้เป็น2ขีดเขาก็เรียกว่าโพ2ขีดนะครับ นี่เขาจะมีติ่งตัวนี้นะครับติ่งตัวที่เป็นพิมพ์นิยมที่เขาว่ากันนี่นะ ติ่งตัวนี้นะครับผมจุดที่1เลยนะครับ ดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นติ่งเป็นก้อนอยู่นะเห็นไหม นะเป็นก้อนอยู่ชัดไม่ชัดก็ ต้องมี นะครับ อันนี้มาดูอีกองค์นึงมาดูอีกองค์นึงมาดูอีกองค์นึง นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะติงนะ จุดที่สองครับ จุดที่สองคราวนี้ จุดที่สองที่ดูนะครับ ก็ดู มันจะมีเส้นแตกตัวนี้ครับ นี่ครับ เส้นแตกด้านข้างตัวนี้ครับ ตรงเสาซุ้มนี่นะ เส้นแตกตัวนี้ครับ จะเป็นเส้นขีดขึ้นไปข้างบนนะครับ ขีดขึ้นไปข้างบน จุดที่สองที่ดู มันจะอธิบายหมดไม่ได้หรอกครับ ผมในเวลาน้อยๆนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่มันจะมีให้เห็นอยู่นะครับ ไม่ได้พูดถึงเนื้อเด้อ ไม่ได้พูดถึงเนื้อ เนื้อก็ว่ากันไปอีกนะครับ ดูเนื้อเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ครับ เนื้อพวกนี้นะครับ ดูนะครับ งามมากครับ แล้วก็โมลีอันนี้มันเขาเป็นพิมพ์ทองเหลืองแต่งนะครับ นี่สังเกตโมลีเขาจะเว้า นี่ครับ โมลีเขาจะเว้าแต่งออก มันบินหลังจากเกิดการกระแทกบล็อกทำบล็อกทำปั๊มมาหลายองค์นะครับ มันก็เกิดการแบ่งเขาก็แต่งพยายามให้คืนนะครับ โมลีตัวนี้เขาจะแตกไปนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ รวมทั้งเศียรตัวนี้ก็จะเว้าๆ เขาจะมีการแต่ง เขาก็เรียกกันเป็นทองเหลืองแต่งนะครับ เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ ส่วนถ้าเป็นโมลีกลมๆ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ทองเหลืองเฉยๆนะครับ ก็จะสวยสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ในบรรดาพิมพ์ของ 15 นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ เอาละ ทีนี้ พวกนี้ก็มันเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะ ก็ดูได้นะครับ ที่เป็นขีดตรงท้องนะ ตรงท้องท่านนะครับ ตรงท้องอุทรมันจะเป็นขีด เห็นรอยบล็อกนั่นแหละครับผม มันจะเป็นขีดขีดให้เห็น สองขีดสามขีดนี่นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะ ถ้าท่านเห็นแล้วเข้าใจแล้วกด 1 ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครก็ตามที่มาดูทีหลังนะครับ เห็นแล้วก็ขอบพระคุณครับ เรามาแชร์ เรามาศึกษาแลกเปลี่ยนกันไปแบบนี้นะ นี่ครับ เป็นขีดๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อดูที่พื้นผิว นี่ครับ พื้นผิวเราจะเห็นเป็นรอยเซ็น รอยขีดต่างๆของพื้นนี่ครับ นี่เป็นรอยพวกนี้นะครับ ทั้งแขน องค์ที่จะชัดก็จะเห็นชัดนะครับ ที่แขนหลวงปู่นะครับ ที่พื้นเห็นไหมครับ พื้นที่จากเข่าขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ครับ เนี่ย เป็นพื้นตลอดแนวพวกนี้มันก็จะเห็นนะครับ ก็จะแลเห็นนะครับ ตรงแขนตรงอะไรเนี่ย ถ้ามันชัดเจนนะครับ บล็อกที่ชัดเขาก็จะเห็นแบบนี้อยู่นะครับ นี่ ก็อย่างนี้ก็เห็น แล้วก็มาที่กุมารนะครับ หรือโมคคัลลาสารีบุตรที่นั่งนะครับ โมลีตัวนี้เขาจะเป็นแฉกให้เห็นชัดเจนนะครับนี่ตรงข้างหลังนะครับ องค์ เป็นแฉกเป็นแฉกสองแฉกนะครับ แล้วก็เส้นบัวพวกนี้จะต้องคมนะฮะเส้นบัวคม นะอันนี้เป็นพิมพ์ที่เขาเรียกนิยมนะ อันนี้เป็นทองเหลืองแต่งครับ นี่ครับเป็นเส้นๆอยู่อย่างนี้นะครับ บัว ดูองค์พระนะครับองค์นี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติต่างๆครับ แบบนี้สบายครับสบายตาสบายใจ แล้วก็เส้นนี้อาจจะมีหรือไม่มีนะครับ ก็เห็นนะครับ ก็ปรากฏอยู่นะครับนี่เส้นน้ำตกตัวนี้หรือรากผักชีเขาก็เรียกนะครับ นี่ครับมันจะมีใต้ฐานเขียงตัวนี้นะ ฐานบัวตัวนี้นะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับตรงนี้นะที่เป็นขีดๆลงมานะครับ หลังๆมาเขาก็ พยายามทำให้มีก็มีนะมันก็ต้องดูอะนะครับ แล้วกุมารนี้นะครับ หลังจากบล็อกก่อน15เขาจะไม่มีส้นนะ อาจจะเป็นบล็อกล้นก็ได้นะครับ แต่มันไม่มีส้นนะครับมีส้นท่านนะครับ ส้นที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะต้องมีนั่งนะครับสำหรับ15ถ้าก่อนนะไม่มีนะครับนี่เห็นไหมเป็นลักษณะนั่งส้น พนมมือนะครับ มือใหญ่ๆแบบนี้นะ ก็ดูแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนนั้นก็ดูเนื้อเดียวผิวเดี๋ยวดูน้ำมันทาบล็อกนะครับเนี่ยดูพวกนี้นะครับประกอบ แค่นี้ก็จบแล้วครับ แล้วก็มวลสารหลวงปู่ท่านจะไม่มีเนื้อแดงอย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย มันก็จะเห็นเนื้อขาวเห็นไหมครับ เนื้อขาวเนื้อเหลืองมันจะปนกันอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ครับ แล้วก็เนื้อ มันผ่านกาลเวลามาก็จริง แต่เขาจะไม่แห้งเป็นปูนนะครับ ไม่ได้แห้งเป็นปูนนะครับ เขาจะหนึบมือเขาจะมีเสน่ห์ของเขาอยู่ แล้วก็เส้นตัวนี้นะมันเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีเส้นบังคับพิมพ์นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ใครที่มาดูคลิปนี้ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ อย่ามองผ่านอย่าเลยผ่านนะครับ ดูให้จบดูให้เข้าใจนะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะชี้เท่าไหร่หรอกครับ มันจะไปกระทบกับหลายๆกลุ่มหลายๆคน เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็ใช่อยู่นะครับ แต่เราก็อยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าไม่ได้ไปตัดสินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงนะ เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์พวกนี้มันจะมีปรากฏเป็นในหลายวาระเหมือนกันนะครับ เนี่ยด้านข้างแบบนี้นะครับนี่นะ นี่ครับนี่แบบนี้ สำหรับตัวนิยม นี่นะครับ อันนี้กำลังพูดถึงตัวทองเหลืองแต่งนะครับ เอาละผมจะผ่านไปนั่นเลยครับ มันจะยาวนะ ผมจะผ่านมาข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็พิพากษ์วิจารณ์กันมาพอสมควรนะครับ ตรงอุณาโลมเนี่ยเขาจะไม่ตรง center ตรงกลางนะครับ เขาจะเฉียงเฉียงมาทางขวาหน่อยหนึ่ง ตรงนี้นะครับ นี่เขาจะเฉียงเฉียงไปทางขวาหน่อยหนึ่งแล้วก็คมชัดแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ ตัวชัดๆนะตัวชัดๆเนี่ยตัวหางองูเขาจะมีขีดล่อง งองูจะมาหาที่วอแหวนนะครับนี่ตัวนี้นะครับหางองูจะมาที่วอแหวนตัวที่เป็นชัดๆและตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับ ตัวลูกแม็กยิงนะครับสแต็กเปิล นี่ครับตัวทิมสลีนะครับแล้วก็จะมีปลาย คมๆอยู่ตรงนี้เป็นหลุมเป็นจุดนะครับ ตัวนี้มันมองไม่เห็นหรอกนะครับในบางองค์นะนี่นะ เอา ครับ ส่วนพวกนี้นะครับมันก็จะมีขีดแตกขึ้นไปข้างบนอยู่ นี่ครับเส้นแตกนะครับเห็นไหมครับ เส้นแตกตัวอะเส้นแตกตัวนะนะครับ นี่ครับเส้นแตกตัวนี้นะ แตกขึ้นไปนะครับแล้วก็แตกตัวนะข้างบนนะครับ อันนี้ข้ามมาแล้วก็มุดบอดนะครับพวกนี้มียันข้ามพวกนี้ยังไม่ติ่งนะครับยังไม่มีติ่งนะครับยังไม่มีติ่ง นะถ้าเป็นโพสองขีดติ่งเริ่มจะมานะครับติ่งก็เริ่มจะมานะครับอันนี้เป็นทองเหลืองแต่งแล้วก็ นี่นะครับตรงนี้นะเห็นไหม นี่ครับเส้นแตกขึ้นไปขีดขึ้นไปเห็นไหมครับแล้วก็แตกตัวหน้านะครับ แล้วก็ตัวยัน ข้ามมาแล้วก็มุดนะครับมาตรงนี้คมๆนะครับ เส้นตัวนี้ที่แตกก็มีภาควิจารณ์เหมือนกันนะครับนี่ เนี่ยตัวอาเข้าไปเนี่ยอามันจะมีขีดแตกขึ้นไปนะครับมันก็มีบล็อกหลังๆเขาจะมีนะครับแต่พวกนี้มันไม่มีบางคนเขาก็ตีว่าเก๊อะไรอย่างนี้นะมันมีอยู่นะครับ รวมทั้งตัวนี้นะครับตัวอุนะตัวอุตัวนี้ครับผมตัวอุนี้นะตัวอุมันจะมี ขีดแตกข้างบนเห็นไหมครับจะมีขีดแตกข้างบนตัวนี้เป็นทองเหลืองแต่ง ครับ ตัวทองเหลืองนะที่โมลีกลมเต็มนะตัวทองเหลืองนะครับบล็อกทองเหลืองเขาจะไม่มีนะครับจะไม่มีแตกตัวนี้นะครับ นี่นะ นี่ครับตัวแตกขึ้นไปข้างบนขีดเหนือขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ตัวทองเหลืองแต่งเขาก็จะมี ขีดใต้เส้น เส้นยันนะครับเขาจะเกินมานะครับ บล็อกเหล็กบล็อกอันนี้นะ ส่วนทองเหลืองเขาจะไม่มีไม่รู้ว่าองค์นี้จะแลเห็นหรือเปล่า เอียงดูก็จะเห็นนะครับเอียงดูก็จะเห็น นะครับมันจะมีเกินมาหน่อยนะครับที่มองเห็นอยู่ ดูบอลนะครับสวยธรรมชาติบอลตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ให้ดูเข้าเท่านี้ก่อนก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวข้างอิสลิโกนะครับ อิสลิโกนะครับนี่นะออ่างอิสลิโกนะครับ เขาก็จะมีขีด เล็กๆตัวเป็นเส้นแตกนะครับนี่ครับตัวข้างปลายออ่างแล้วก็อยู่ข้างบนมุมนี้มุมออ่างนะครับใต้สระอิอยู่ข้างๆกับสอเสือ มันจะมีขีดอยู่2ขีดอยู่ เป็นติ่งเล็กๆนะครับ นี่นะ มองเห็นนะครับ ผมไม่ได้วงให้ ก็ให้ทุกท่านได้เข้ามาดูแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ อย่าข้ามนะครับ อย่าพลาดคลิปนี้นะ อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ แค่นี้นะครับ เนาะ เอาแค่นี้แหละนะครับ ส่วนอันนี้ก็ว่ากันไปติดไม่ติดนะครับเขาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แล้วเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าหลายคนคงต้องไปดูไปศึกษาแล้วล่ะที่มาที่ไปนะ คนศรัทธาขนาดนี้ก็ต้องไปศึกษาแล้ว พิมพ์นั้นเขาเป็นแบบนี้ พิมพ์นี้ก็เป็นอย่างนี้ กลุ่มเนื้อขาวกลุ่มอาจารย์โน้นกลุ่มอาจารย์นี้บล็อกนิยม ABC บล็อกโน้นบล็อกนี่ปีนั้นปีนี้ ต่างๆ ผมเชื่อว่ามันต้องไปดูกันหมดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ในเพจมันก็มีหลายเห็นที่เห็นชัดเจนอยู่เนาะที่พูดถึงหลวงปู่ทิมพอที่จะเป็นรูปเป็นร่างได้นะก็มีไม่กี่เพจหรอกนะครับ แต่อย่างผมก็ในสะออนวันนี้ก็ถือว่าชี้ให้เห็นอยู่พอสมควรนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่ามันมีหลายคนที่ยังสับสนอยู่นะถ้าจะเอาไปเทียบรุ่นนี้ไปเทียบรุ่นนี้มันเทียบไม่ได้นะครับ มันคนละพิมพ์นะครับ ให้เข้าใจตามนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ถามหลังไมค์มาผมตอบได้ตอบหมดนะครับผม แต่ขออย่างเดียวว่าพระที่นำมานะขอให้เป็นพระของตนเองหน่อยนะครับเราก็ไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์พระที่เป็นของคนอื่นเขาเรียกว่าเอาพระไปแห่แห่แล้วก็เราไปวิจารณ์เขาไม่ดีครับ เพราะว่าการแท้การเก๊การมุมมองมันคนละอันมันเป็นสิทธิ์ของใครของเรานะครับมันก็ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกันเองแล้วก็มานี่เราก็บอกได้นะครับ ว่าดีหรือไม่ดีวางหรือไม่วางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ แต่ถ้าไปเอาของคนอื่นมาไม่อยากวิจารณ์ครับ เดี๋ยวเขาก็จะว่าเก่งมาจากไหน รู้มาจากไหนเกิดทันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันไม่ดีครับ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันครับนะเราก็ดูแล้วก็พยายามศึกษาเอานะครับ ทางรอดต้องศึกษานะครับ เอาละพระองค์นี้นะ ผมให้ดูนะครับผมว่าเป็นคู่แฝดเลยมาได้ยังไงนะครับ มาคนละปีนะอีกองค์หนึ่งมาเป็น10 ปี องค์หนึ่งเพิ่งมาอย่างนี้นะมันก็แปลกดีเหมือนกันเดี๋ยวผมอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่กี้ดูองค์นี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์นี้ย้อนรอยตามเมื่อสักครู่นี้นะครับจุดที่นี้ทบทวนกันนะ20 กว่านาทีแล้วนะดูจุดนี้ครับ นี่ครับนะ ตรงข้างเส้นซุ้มโพนะครับ เป็นติ่งให้เห็นนะครับ ข้างนี้มีเส้นแตกให้เห็นนะครับนี่ครับ ตรงซุ้มแตกขึ้นไปดิ่งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวใช้กล้องอีกตัวหนึ่งสินี่ครับ แตกขึ้นไป แบบนี้ครับ ตัวโพฐานนี้คมๆนะครับ เป็นขีดเป็นร่องนี่ครับเนี่ยเป็นคมๆเห็นไหมครับ คมๆเข้าไป2ขีดเลยนะครับ ตัวนี้นะ นี่คมๆ ฐานนี้มีน้ำตกมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะตัวนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็มีขีดชัดเจน อันนี้ผ่านกาลเวลาก็อาจจะลบเลือนหายไปบ้างโดนมือสัมผัสนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์อันหนึ่งก็จะมีเนื้อสีอื่นๆนะครับ เป็นมวลสารอื่นปนมาเห็นไหมครับ มวลขาวมวลเหลืองมวลดำ เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่แดงเป็นปูนเลยนะ ตัวนี้ก็กุมารนั่งนะครับ นะตัวเส้นพื้นผิว พวกนี้ก็จะเป็นเส้นๆให้เห็นปรากฏอันไหนที่มันชัดเนี่ยพวกนี้นะครับ ตรงแขนท่านอะไรนี้ นี่ครับพื้นผิวก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมใช้กล้องตัวขยายใบหูก็ต้องคมปิดนะครับ อ๋อไปไหนล่ะ นี่ใบหูครับ ใบหูต้องคมๆนะครับนี่ครับใบหูคมๆนี่ครับมวลสารเห็นไหม ดูคราบ น้ำมันเจ้าตากน้ำมันที่ทาในบล็อกนะครับบอลนะครับมันจะซึมลึกเกาะแน่นนะครับนี่ใบหูครับเกือบจะหลดบ่าเลยนะครับนี่นะ อันนี้ก็ทะลุซุ้มเกตเข้าไปนะครับจรดซุ้ม อันนี้ก็จะแหว่งๆหน่อยนะครับก็จะเห็นประมาณนี้นะครับสำหรับทองเหลืองแต่ง นะครับ มองข้างบนเหมือนเกตทะลุซุ้มเลยเห็นไหมครับ เคยอธิบายไปแล้วเนาะ ครับด้านหน้าที่ด้านนี้นะครับตัวนี้ก็จะเฉียงๆหน่อยครับตัวอุณาโลมนะครับไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ นี่ก็จะมีติ่งเห็นไหมครับออ่าง นี่ครับมีเส้น ปลายออ่างแล้วก็อยู่บนหัวออ่างอยู่ข้างๆกับสอเสือนะครับตรงปลายสอเสือ ตัวนี้นะครับ แล้วก็คมๆสระอีนะครับมี จุดใต้ทอทหารนะครับ งองูก็มีหางถึงวอแหวนอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็มีเส้นแตกครับ ตัวยันนี่นะมีเส้นแตกเห็นไหมครับนี่เส้นแตกไป ขลาที่ยันข้ามมาแล้วก็มุดลอด อันนี้ยังไม่มีแตกนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนะตัวนี้เส้นแตกไปข้างบนนี่ครับแล้วก็มีเส้นเกินตรงใต้ ยันครับ บนตัวนะครับ นี่ครับมอง ต้องเอียงดูนะครับต้องเอียงดูนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็เส้นบังคับพิมพ์ตัวนี้นะครับที่จะมีอยู่ให้เห็นปรากฏใส่ละ นี่ครับตัวนี้นะ กล้องตัวนี้มันละเอียดเกินมันก็โฟกัสยากนี่ครับนี่ตัวนี้นี่ครับนี่ ครับด้านข้างมาตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ผมเป็นห่วงนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เราสับสนก็ถือโอกาส ขอยกพิมพ์ทองเหลืองแต่งมาสักหน่อยครับ นี่นะสององค์นี้นะครับ มันมีอันอื่นอยู่แต่เดี๋ยว ถ้ายังไงก็เดี๋ยวทักมาอยากจะให้บล็อกอื่นบ้างอะไรเงี้ยบล็อกเหล็กบล็อกอะไรก็ว่ากันไปครับ เดี๋ยวจะพยายามก็ไม่อยากจะนั่นเท่าไหร่นะครับ ไปชี้มันจะไปกระทบเขา เราเคารพกันครับ นี่ครับเนี่ย ผมมันเป็นแฝดเลยนะครับ เนี่ยมาโอ้โหมาตกใจเลยนะครับ แล้วก็พยายามดูให้ดีนะ อย่าให้หลุดมือนะครับ เพราะว่าเนื้อพวกเขาเนื้อเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นเนื้อนั่นนะครับ นี่ครับเห็นไหมเสียดายนะครับ เวลาโดนอันนี้จังหวะเขาหล่นลงมาของแข็งซะด้วยสินะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นี่โอ้เสียดายเลยนะครับ ผมแต่ก็ไม่เป็นไรยังโอเคอยู่ เสียดายเลยนะครับหล่นลงมาเจอของแข็งเป็นเหลี่ยมกระเทาะเลยนะครับสภาพนี้15เนี่ยสุดยอดแล้วนะครับ จะหาที่ไหนได้พระสององค์นี้นะครับผมโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะEP นี้นะครับจะมีประโยชน์กับทุกท่านทุกคนนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็เอ๊ะจะนำเรียนยังไงดีเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นั่นกันอยู่นะครับผมมามันก็จะมีหลายๆบล็อกหลายๆพิมพ์ให้เราได้ศึกษากันนะครับนะให้เราก็ได้ศึกษากันอยู่ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ มันมีผมเก็บไว้อยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเก็บนะเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับ มันไปไม่ไปไหนหรอกครับ ก็ค่อยๆดูนะครับ นี่ติ่งเห็นไหมครับ นี่ติ่งนะนี่เส้นแตกครับเห็นไหมครับ แล้วก็ต่างๆนี่เส้นน้ำตกครับนี่อันนี้ที่มันสมบูรณ์มันก็จะเห็นชัดเลยครับ อันนี้เส้นพื้นผิวครับ ใบหน้าใบหูนะครับดูมวลสารอันนี้มันก็ว่ากันไปตามนี้ครับ ส่วนใครพอใจราคาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คุยกันหลังไมค์อะไรอย่างนั้นนะครับ นี่ครับเช่นตัวสระอิออ่างครับ มันจะมีติ่งมีจุดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เส้นแตกตัวอุครับนะมีเส้นเกินอะไรพวกนี้ครับ ไม่ไปไหนครับ มันอยู่นี่แหละครับ มันอยู่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรขอให้เข้าใจแล้วก็ค่อยๆศึกษากันนะ ก็ให้กำลังใจกันครับผมเอาครับหรือจะดูอีกสักหนึ่งองค์เอาเทียบกันนะครับเดี๋ยวเทียบกันให้ดูอีกสักหนึ่งองค์นะอย่างองค์นี้นะครับผมอ่ะองค์นี้ยิ่งจัดนะครับนี่ครับดูนี่ครับติ่งตัวนี้นะ เส้นแตกตรงนี้นะครับ โมลีอะไรต่างๆ ตัวนี้จะออกกระยาศาสตร์ ความละเอียดพวกอื่นๆอาจจะลดลงไปนะครับ แต่ว่ามันงามครับ เนี่ย ต้องส่องลึกๆลงไปครับ เขาจะออกกระยาศาสตร์ งามครับ พระองค์นี้แชมป์อะ สวยแชมป์ครับ คนตามจีบอยู่เยอะเหมือนกันครับ ยิ่งนานยิ่งสวยครับ ยิ่งขับยิ่งเข้มขึ้นมานะครับ ดูขาวๆเขียวๆนี่ขึ้นมาเพียบนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ผมก็ถือโอกาสสักหน่อยก็แล้วกันเนาะครับ เดี๋ยวยังไงก็ว่ากัน ทักทายกันนะครับ โอเคครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ มีสาระ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ติดตามกันไปแบบนี้นะครับ ขอบพระคุณครับนะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณครับ บุญรักษาบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ต่อไป คลิปต่อไปครับ วันนี้ครับ มีความสุขทุกท่านทุกคน เดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ